ลองเครื่องให้ผู้ใหญ่โจนะครับกาญจนบุรี
ตัวนี้เครื่องสับหญ้าเนเปียร์ราคา 7,500 บาท พร้อมมอเตอร์ 2 แรง สายไฟสวิตช์ไฟเรียบร้อยเลยนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางถึงบ้าน
2 พฤศจิกายนนะครับ
สามารถสับหญ้าเนเปียร์กิ่งกระถิน ต้นมันต้นข้าวโพด สับออกมาเป็นชิ้นไม่เป็นเสี้ยนนะครับ ตัวเครื่องสับดูดเองเราไม่ต้องออกแรงยัด ไม่ต้องออกแรงดันหรือดึงไว้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นกระถินนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวที่ทดสอบอัดออกมานะครับ เศษจะชิ้นเล็กๆประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณข้อนิ้วมือหนึ่งนะครับประมาณเซนหนึ่งครับ โอเคครับผม ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับพร้อมมอเตอร์2แรงนะครับส่งฟรีเก็บปลายทางครับ